สวัสดีเพื่อนๆชาว samkok Tactic M ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ก็มีกิจกรรม <coughs> กวาดล้างหมานอีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้จะเสียไปกี่ทอง ไว้แบบว่าลุ้นเผื่อ คอซาดิจะได้ดูโอ้โหวันนี้ krukrit เสียกันกระหน่ำนะครับ เมื่อวานเสียไปห้าสิบทอง เดี๋ยวนี้เราลองดูนะครับพอดีอันนี้มัน ขึ้นมาพอดีผมขออนุญาตกดแป๊บเดียวนะครับ โอเค เราเริ่มเลย อ่ากวาดล้างเลยนะครับ ศึกนักรบเกาะหวาย เริ่มกันเลยครับ ศูนย์กดเลยเหมือนเดิม ศูนย์ครับกด <coughs> ศูนย์อันนี้ก็กดเห็นศูนย์เล็งไปก่อนเลย รอบๆศูนย์มันมันไม่เกี่ยวครับเราเราเคลียร์ได้เลย ไม่มีอะไรที่นั่นเกี่ยวแล้วนะครับไอ้หนึ่งที่อยู่หัวมุมเนี่ยก็เป็นเป็น keyword อย่างนี้ก็เป็นกระโจมแน่ๆอันนี้สองก็สองอันนี้เป็นกระโจมแน่ๆครับ แล้วคราวนี้ไอเนี้ยมันคราวนี้รู้สึกดูดูผ่านๆมันไม่ยากนะเท่าไหร่นะวันด่านแรกเพราะว่าไอ้นี้มันสองไอ้นี้มันไปแล้วหนึ่งเพราะฉะนั้นรอบตัวมันสามมันเนี้ยต้องมีหนึ่งคราวนี้ด่านนี้กระโจมมันมีแค่สามครับไปแล้วสองแสดงว่าด้านหลังนี้ไม่มีสิทธิ์เลยมันมีสิทธิ์แค่สามมันเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นผมก็เปิดยาวๆเลยไม่เกี่ยวไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยว อ่าสบายแล้วครับ สมมติไอ้นี้ศูนย์เราเคลียร์เลยครับแบบที่บอกอะไรติดกับศูนย์มันไม่ใช่ ก็เหลือตรงนี้อันเดียวเสร็จเลยครับ ไปอย่างรวดเร็ว ด้านสองครับ <coughs> อะไรอยู่รอบศูนย์เรากดให้หมด จะดูนะครับนี่ผมตื่นมาออกไปซื้อกับข้าวเที่ยงกับแฟนตื่นมาทำภารกิจแล้วก็ซื้อกับข้าวเที่ยงกับแฟนแล้วก็ กลับมาปุ๊บก็มาลุยเลยครับ อ่าคราวนี้เริ่มยากแล้วเว้ย มันมีทั้งสี่นะแล้วพื้นที่มันเหลือนิดเดียวเองแล้วการใบ้มันน้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวขอรับดีกว่าอ่ามีสามมันเว้ย โอเคอย่างนี้เรายังมีโอกาสผิดเยอะคิดในแง่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเราวางเล่นๆนะครับสองอันนี้จะมีหนึ่งอัน สมมติผมเดา เดานะ สมมติถ้าเป็นอย่างนี้ กับอย่างนี้อันนี้ก็จะสองละอันนี้ก็หนึ่งถูกอันนี้สองมันจะมีอันนี้หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ตรงแถบนี้แต่ที่ผมกลัวคือกลัวมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้ครบอันนี้ครบอันนี้ครบละ อันนี้จะโล่งหมดเลยแต่ว่า มันมันถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแถวนี้เราจะเดาได้ค่อนข้าง โอกาสรอดมีสูง เพราะว่าอีกอันหนึ่งมันจะต้องอยู่อย่างนี้ ถ้าใจเงื่อนไขตรงนะมันก็ไปสามแล้วครับด้านหลังตรงเนี้ย สี่ช่องเนี้ยจะมีอยู่แค่หนึ่งอันนะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นี่คือรูปแบบแรกรูปแบบที่สองนะครับเรามาดูคำนวณดูเพื่อจะเปิดอันที่มันง่ายก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้ อันนี้ครบอันนี้ครบตรงเนี้ยสามอันเนี้ยจะต้องมีหนึ่งอัน ซึ่งอาจจะเป็นอันนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ นะครับก็จะครบเงื่อนไขหนึ่ง สอง สองครบอันนี้หนึ่งครบนี่หนึ่งครบแล้วด้านหลังเสียเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งอัน เพราะฉะนั้นผมดูแล้วคำนวณแล้วจากที่เราวางวางเนี่ยไอ้จุดสองจุดเนี่ยมีโอกาสรอดสูงที่ไม่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมเพราะว่าเดิมถ้าผมวางอย่างนี้ มันจะครบสองเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่สองอันเนี้ย แต่ด้านหลังเนี่ยน่าเดากว่าเพราะด้านหลังมัน โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียเนี่ยมียังไงชัวร์ๆผมว่ามีแค่อันเดียว ผมเดาแล้วกันผมเปิดตรงนี้แล้วกันนะ อ่ามีสอง เพราะฉะนั้นถ้ามีสองมันจะอยู่ อย่างนี้ได้อันหนึ่ง แล้วก็รอบตัวมันตรงนี้ไม่ใช่ไม่น่าเป็นไปได้ถ้าเป็นในรูปแบบนี้นะครับเป็นไปไม่ได้ตรงนี้เป็นไปไม่ได้สองอันนี้จะมีหนึ่งอันนะครับถ้าถ้ารูปแบบจริงๆเสียดายนะอย่างที่บอกถ้ามันมีเครื่องหมายคำถามเราจะเล่นเกมนี้ได้สนุกกว่านี้ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยู่ในรูปฟอร์มนี้ก็จะอยู่รูปฟอร์มรูปฟอร์มหนึ่งผมกำลังหาอันที่ไม่น่าจะใช่ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บอันนี้จะไม่ใช่อันนี้จะขยับไปอยู่นี่เลย พอขยับไปอยู่นี่ มันมันก็จะเท่ากับด้านหลังก็ยังอันหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นอันที่ดูแล้วมันไม่ค่อยเกี่ยวก็คือสองอันนี้ครับโอกาสรอด ดูแล้วโอกาสที่เป็นกระโจมจะมีน้อยหน่อยกด สีแดงๆทุกทีหวาดเสียวนะครับกระโจมก็ออกแดงๆสามโอเค อันนี้บอกรอบตัวมันมีสาม ทีนี้อันนี้เป็นหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีสี่ใช่ไหมอันนี้เราเดาไปสามแล้วถ้าเป็นรูปแบบนี้ด้านหลังยังไงก็ตามจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ก็ตามเนี่ย มันจะทำให้นี้เงื่อนไขนี้ไม่ครบเพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ เราออกครับมันต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยหนึ่งแหละอันนี้สองอันนี้เป็นไปไม่ได้ จะต้องเป็นอย่างนี้ อ่าต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเพราะว่ามีโอกาสอย่างเงี้ยแล้วดูผ่านๆนะ ปาบปาบ สองครบแล้วอันนี้ไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจากการดูนะนี่ครบเลยนี่ตรงเลยสามหนึ่งสองสามตรงเลยสองหนึ่งสองตรงเลยสองหนึ่งสองตรงเลยครบสี่แล้ว ครับอ่ะลองเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี้ไม่น่าเกี่ยวนะ หนึ่งรอบตัวมันมีหนึ่งอันก็ยังตรงอยู่ดี เปิดเลยดีกว่าเนาะ โอเค นั้นน่าจะ นั้นน่าจะอย่างนี้แหละคิดว่าถูกแล้วครับ เปิดเลยดีกว่าครับ โอ้โหการคำนวณใช้ได้เลย นะครับอันดับสุดท้ายแล้วยังไม่ผิดเลยนะครับคือคือโดยหลักอย่างเงี้ยบางทีผมผมดูแล้วผมก็คาดเดาบางทีมันอาจจะดูได้ไม่ครบหรอกมันอาจจะเออเราคิดว่าเออชัวร์แล้วแต่บางทีอาจจะตกหล่นได้อาจจะมีเฮ้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอบอยู่แต่ไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรเรากดก่อน นี่ด่านห้าผมผิดได้ตั้งสองครั้งอย่างนี้ค่อยค่อยอุ่นใจหน่อยวันนี้อาจจะรอดไม่ต้องเสียทองอ่า ปาบปาบ หนึ่ง สองอันนี้มีหนึ่งอันโอ้โหโคตรยากแล้วนะครับอันนี้ เพราะว่าถ้าเราดูอย่างเงี้ยสองอันนี้มีหนึ่งอัน โอ้โหคราวนี้ไอเนี้ย มันมีอ๋ออันนี้ชัวร์ๆอันนี้ช่วยได้หน่อยสองอันนี้ครับติดมันมีสองต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้สองเออเออคิดว่าโอ้โหดูทีแรก โคตรยากเลยอย่างเงี้ยโอเคละสองนี่มีแล้วหนึ่งเพราะฉะนั้นเปิดได้หมดเลยไม่ใช่อันนี้ออก เราก็เปิดให้หมดเลยครับรอบตัวมันมันไปแล้วหนึ่งอะครับ เคลียร์ที่ไม่เกี่ยวไปก่อนโอเค อันนี้สองละอันนี้ก็เปิดได้เลย ก็โอ้โหช่วยได้เยอะเลยนะไอ้ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยถ้าไม่ได้ตัวนี้เดาต้องเดาแล้วนี่พออย่างนี้จบสบาย ทีนี้อันนี้มีสองก็จะเป็นอันนี้อีกหนึ่ง ตอนนี้ไปละสามครับชัวร์ชัวร์ ชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ด่านนี้มีกระโจมห้าขาดอีกสองอัน อันนี้มันบอกว่าขาดอีกสองอันนะคราวนี้ต้องเดาอยู่แล้วเพราะไอเนี้ยสองมันมีอันนี้แล้วหนึ่งสามอันเนี้ยจะต้องมีหนึ่งอันผมสมมติผมวางก่อน เอาเอาเงื่อนไขแบบนี้ก่อนถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บ อันนี้ต้องเป็นอีกอันหนึ่งก็จะครบเลยห้า ถ้าเป็นอย่างนี้ดูตามภาพเงื่อนไขก็จะตรงหมดแหละครับ แต่ว่าเราลองคิดว่าถ้าเป็นเงื่อนไขอย่างนี้ เฮ้ยไม่ได้โอ้โหเฮ้ยช่วยได้เยอะเลยไอ้นี่สองมันอยู่นี่ไงมันบังคับต้องสองดีแล้วชัวร์แล้วครับจบเลยเปิดเลย ปาบปาบ โอ้โหโคตร เรียบร้อยจบอย่างรวดเร็วครับ วันนี้กวาดล้างหมานอี๋วันอังคารง่ายเลยไม่มีผิดเลยแล้วมันไม่ต้องเดาแบบห้าสิบห้าสิบด้วยนะถ้าเราดูเนี่ยมันแทบจะเป๊ะเลยนะครับโอ้โหรวดเร็วมากวันนี้นะครับเสียใจกับเพื่อนๆที่แบบคอซาดิสที่ลุ้นให้ผมเสียท้องด้วยนะครับวันนี้โหไม่ยากครับ เสร็จหมดเลยเพื่อนๆเล่นเองได้เลยนะครับโอเคครับอย่างนั้นก็ประมาณนี้นะครับเรามากดให้ดูเฉลยก่อนเผื่อเพื่อนคนไหนไม่มีเวลาก็มาดูท้ายคลิปอย่างเงี้ยได้เลยครับแต่ถ้าใครมีเวลาอยากดูเล่นสนุกๆลุ้นว่าผมจะเสียทองไหมอะไรเงี้ยก็ดูในดูคลิปไปเรื่อยๆได้เพราะไม่ยาวมากนะครับหรือจะลองเล่นเองก็ได้แล้วมาแข่งกับผมก็ได้ครับใช่ไหมผมเล่นปุ๊บเฮ้ยวันนี้ไม่เสียทองก็มาเฮ้ยลองเล่นสู้กับKrukritFocusดูดิวันนี้ใครเสียทองมากกว่ากันอะไรเงี้ย อันนี้เรียบร้อยครับ นี่ด่านสาม ประมาณนี้นะครับสามด่าน นี่คือเฉลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับอาจจะจบเร็วหน่อยวันนี้เพราะมันไม่ยากนะครับ มันดูเหมือนยากอะแต่มันโชคดีมันมีใบอะไรแล้วมันดูไม่ยากอะไรนะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับยังไงถ้าใครว่างๆนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดวันอังคารวันนี้ตอนช่วงประมาณสองทุ่มผมน่าจะไลฟ์สดมานั่งคุยกันเล่นๆก็ได้นะครับเกี่ยวกับเกมนี้โอเคครับอย่างนี้วันนี้ไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ